โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานีนำโดยนายแพทย์พงศธรสุภอัฐกร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี จัดโครงการรณรงค์ต้านภัยโรคมะเร็ง เนื่องในวันมะเร็งโลก ที่บริเวณชั้น สาม ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานี เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักและสนใจดูแลสุขภาพของตนเอง ในการป้องกันโรคมะเร็ง รวมพลังเครือข่ายรวมใจต้านภัยโรคมะเร็ง จากองค์กรทั้งภาครัฐและเอกชน มุ่งเน้นการร่วมกันหยุดการส่งต่อข้อมูลเท็จด้านโรคมะเร็ง และให้กำลังใจกับผู้ป่วยโรคมะเร็งให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้โดยเร็ว ในงานจัดให้มีกิจกรรมบริการชุดตรวจคัดกรอง มะเร็งปากมดลูกด้วยตนเอง สาธิตการตรวจเต้านมด้วยตนเอง และการใช้ชุดตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ และไส้ตรงด้วยตนเอง นิทรรศการการรักษาผู้ป่วยมะเร็งด้วยเทคโนโลยีขั้นสูง บริการให้คำปรึกษาด้านมะเร็ง บริการให้คำปรึกษาการตรวจสุขภาพ มีการจัดกิจกรรมเสวนาในหัวข้อ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ คัดกรองรู้ทันป้องกันได้ โดยแพทย์หญิงดาริกาดาโรธ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านมะเร็งนรีเวช โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี และนายแพทย์วิกรานสอนถม แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านมะเร็งเต้านม และมะเร็งลำไส้ โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี พร้อมกิจกรรมร่วมสนุกชิงของรางวัล
นะครับไม่ให้ละเลยตัวเอง นะครับคือมะเร็งนี้ต้องบอกว่าหลายครั้งเราไม่รู้สาเหตุนะครับแต่มีปัจจัยเสี่ยงนะครับหนึ่งคือลดปัจจัยเสี่ยงครับเช่นลดการกินปลาดิบไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าพวกนี้ก็ลดโอกาสลง แต่มะเร็งส่วนหนึ่งก็คือไม่รู้สาเหตุ สิ่งที่ทำได้คือหนึ่งคือสังเกตอาการตัวเอง แล้วก็มีการคัดกรองโรคมะเร็ง เพื่อค้นหามะเร็งและเริ่มต้น เอ่อตามโปรแกรมที่ที่เราวางไว้ ก็มีมะเร็งมะเร็งบางอย่างที่สามารถจะค้นหาเริ่มต้นได้ เช่นมะเร็งปากมดลูก ในการตรวจไวรัส เอช พี วี นะครับหรือการตรวจแปปสเมียร์อันนี้ก็สามารถค้นเจอได้เริ่มต้น มะเร็งเต้านมเช่นกันนะ เอ่อมันคลำตัวเองผู้หญิงนะครับหรือมีการตรวจเอ็กซเรย์ที่เรียกว่าเอ็กซเรย์แมมโมแกรมคือเอ็กซเรย์เต้านมพิเศษนะครับตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป อันนี้ก็จะช่วยให้ค้นพบและเริ่มต้นได้ หรือมะเร็งลำไส้ใหญ่นะครับที่เป็นเจอบ่อยนะครับ ก็ถ้ายังไม่มีอาการ ก็อาจจะมีการตรวจโดยการตรวจอุจจาระ เพื่อค้นหาว่าเรามีโอกาสเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ไหมตรงนี้ครับถ้าเจอก็อาจจะไปส่องกล้องเพื่อพิสูจน์ว่าใช่ไม่ใช่ นี่ครับทั้งหมดนี้คือเพื่อให้ ผู้ป่วยถ้าเป็นมะเร็งถ้าจะเป็นนะครับให้เป็นระยะเริ่มต้น ซึ่งโอกาสจะดีกว่า นะครับก็คือปิดช่องว่างที่ว่าจะไปเจออะไรที่ไม่ดีและรักษาไม่ได้นะครับ